สวัสดีครับผม MrTacrazy นะฮะ วันนี้ผมมาเล่นเกม Attack on Titan Terrible Game นะฮะ ตอนนี้เขาได้อัปเดตใหม่นะฮะ ในการที่เราจะมีแปลภาษานะฮะ ภาษาไทยนั่นเอง แล้วก็มีภาษาไทย มีภาษาต่างๆ เยอรมันสวเล็ก อะไรวะ อิตาเลียน อิตาเลียโน สเปนนะฮะ ญี่ปุ่น จีน ตามนั้นครับ เกาหลี ตอนนี้ก็ซิงเกิลก็สามารถเล่นได้นะฮะ ในก็มีแค่ 3 ด่านแรก ส่วน character นะฮะ ตัวละครก็ยังไม่มีอัปเดตอะไร No Color คือตัวอะไร No Color ก็คือตัวคานครับ ตัวที่เป็นวิปริตคานธรรมดานะฮะ โอเค งั้นเราจะไม่เล่นให้ดู เดี๋ยวเราไปเล่นนี้นะฮะ ว่าทำไมผมต้องเข้า multiplayer นะฮะ ในสามารถซิงเกิลก็เข้าเกมได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ชุด map ครับ ตอนนี้ได้มีบอสไอ้นี่กลับมาแล้วครับ โอเค ไอ้นี่หนึ่งคืออะไร ไอ้นี่หนึ่งคือการที่เราจะเล่นได้แค่หนึ่งชีวิต แต่แล้วคุณไม่สามารถกลับมาอยู่ได้ ส่วนไอ้ที่สองเหมือนกันครับ respawn ทุก 10 วิครับ คือเราตายปุ๊บ รอ 10 วิเราจะเกิดครับ ถ้าเกิดเพื่อนฝั่งเราไม่ตายจนหมดก่อน โอเค ไปเลย ลุย draw โอเค นะฮะ กด 1เหมือนตามสไตล์ครับ ย้ำนะครับ TPS ดีที่สุดครับ แล้วแต่คนถนัดแหละ โอเค รีบไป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 มันมาแล้ว นั่น และคืออัปเดตสุดท้ายนะฮะ คือเดี๋ยวรอเกิดก่อน แม่งมองไม่เห็น คือด้านตามจริงคือความยังไงอะตรงนี้ นี่ตรงนี้คือที่แสดงผลว่าเราคิวเท่าไหร่ คิวได้ตัวไหน ได้กี่แต้มเท่าไหร่ จะขึ้นทางนี้ครับ ส่วนทางนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็คือพิมพ์แชทกันตามสบาย อย่างนี้ เกม เฮ้ย พิมพ์ นี่ครับ เฮ้ย กูพิมพ์เสร็จก่อนสิ สัตว์ นะฮะ ก็งั้น เดี๋ยวจะโชว์กากอีกรอบนะฮะ ใน เดี๋ยว โอเค อันนี้อย่าพึ่งฟุบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรเดี๋ยวผมจะอัปเดตต่อนะฮะ ขอขอบคุณครับ โจะโจะ